สวัสดีครับชาวราศีกุมภ์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya วันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์หรือชาวราศีกุมภ์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้เพื่อนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตัวคุณเอง จะมาดูดวงให้กับชาวราศีกุมภ์ในช่วงของเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานความรัก ช่องนี้จะใช้โหราศาสตร์ไทยควบคู่กับไพ่พยากรณ์ที่เปิดไว้ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับใครที่ต้องการดูดวงแบบแม่นยำมากขึ้นแล้วก็ดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ดีมาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูอิทธิพลของชาวราศีกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมภ์ แต่ฝากบอกอีกนิดนึงนะครับว่าการอ่านไพ่พยากรณ์ครั้งนี้เป็นการอ่านให้แบบ guideline แล้วก็ พื้นดวงโดยรวมให้กับชาวราศีกุมภ์แล้วก็ลัคนากุมภ์เท่านั้นไม่ใช่ดวงบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังนะครับว่าเป็นเพียงพื้นฐานแล้วก็ guideline ให้กับตัวคุณเท่านั้น ราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ไพ่ใบแรกนะครับได้ The Hermit เกิดขึ้นไพ่ The Hermit เนี่ยเป็นไพ่ที่เป็นไพ่ค่อนข้างถามว่าดีไหมก็ไม่ได้ดีถามว่าเสียไหมก็ไม่ได้เสียเป็นไพ่ที่ค่อนข้างกลางๆแต่หมายความว่าคุณอาจจะต้องใช้ในเรื่องของความคิดนะครับมากขึ้นการหยุดนิ่งกับในเรื่องของการใช้สติกับการดำเนินชีวิตมากขึ้นกับในเรื่องของสถานการณ์โดยรวมชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์เนี่ยในช่วงของเดือนสิงหาแสดงว่าดาวประจำตัวของคุณกำลังจะมีการ ขยับขยายหรือมีการเดินโคจร ขึ้นมาที่ราศีพฤษภแล้วนะครับก็จะมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็อยู่ในภาวะของความหยุดนิ่งแล้วก็เงียบสักนิดหนึ่งก็จะค่อยๆดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องมีเกณฑ์ของการปรับเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างหรือการเรียนรู้กับในเรื่องของสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นอะไรที่มันดูเหมือนกับเก่าแล้วก็ล้าหลังไปในอดีตที่ผ่านมาเราควรที่จะต้องใช้ในเรื่องของสติความคิดการเรียนรู้นะครับประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมากขึ้นและอะไรที่มันเหมือนกับเราต้องอยู่เบื้องหน้าเราก็คงต้องเงียบๆนิ่งๆไปสักพักหนึ่งก่อนเนื่องจากไพ่ The Hermit เป็นไพ่ประจำตัวแปลว่าคุณอาจจะต้องสันโดษนิดนึงหรือว่าอาจจะต้องใช้เวลากับในการคิดการไตร่ตรองการทำงานใหญ่หรืออาจจะเป็นในลักษณะของเป็นความรักก็ได้เป็นลักษณะของการงานก็ได้หรือเป็นในลักษณะของเอ่อการวางแผนในเรื่องของการใช้ตังค์ก็อาจจะเป็นไปได้ทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ในกรอบในเรื่องของ การหยุดนิ่งแล้วก็การคิดการตัดสินใจที่อาจจะต้องเหมือนกับการทำงานใหญ่เราก็ต้องตัดสินใจหรือก็ต้องใช้ในเรื่องของความเงียบ สงบสยบ ทุกสิ่งทุกอย่างสักพักหนึ่งและทุกอย่างอาจจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับเพราะว่าไพ่ The Hermit เป็นไพ่ที่ค่อนข้างเหมือนกับต้องเรียนรู้ก่อนนะครับแล้วก็เงียบไปสักพักหนึ่งทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้เกิดขึ้น และก็มีไพ่ที่เหมือนบ่งบอกว่าคุณต้องหยุดนิ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือ Four of Swords Four of Swords เนี่ยเป็นไพ่ของการที่อาจจะต้องทำสมาธิต้องหยุดนิ่งต้องเงียบนิดหนึ่งกับในเรื่องของการคิดหรือการตัดสินใจ เพราะว่าถ้าเราตัดสินใจผิดพลาด อาจจะทำให้ตัวคุณเองนั้นสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป เช่น อาจจะต้องมีปัญหาในเรื่องของการเงิน อาจจะต้องมีปัญหาในเรื่องของคู่ครองคนรัก หรืออาจจะต้องมีลักษณะของการมีปัญหากับการงานได้ ดังนั้นเราควรที่ต้องหยุดนิ่งแล้วก็ใช้สติในการตั้งมั่นกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วคุณจะประสบความสำเร็จได้นะครับ คือไม่ต้องห่วงนะครับ แค่เราต้องอยู่กับตัวเองมากขึ้น แล้วก็ใช้สติกับการคิดมากขึ้น แล้วทุกอย่างจะมีทางออกแล้วก็ทางแก้ไขได้ ทุกอย่างยังคงต้องใช้ประสบการณ์แล้วก็การเรียนรู้ และก็อย่าเหมือนกับคิดมาก หรือว่าอย่าพยายามทำอะไรที่มันเหมือนกับบ่อนทำลายกับตัวเอง เพราะมีไพ่ The Sun มาแล้วแปลว่ายังไงคุณก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จกับในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่คุณกำลังวิตกกังวลหรือมีความเครียดอยู่ในขณะนี้ หรือคุณอาจจะได้ ต้องระมัดระวังกับในเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับ บางทีคุณอาจจะเจ็บป่วย ล้มหมอนนอนเสื่อได้ แต่คุณสามารถที่จะรักษาหายได้จากไพ่ The Sun นะครับ นี่ไพ่ที่ต้องเข้าโรงพยาบาล ล้มหมอนนำเสื่อป่วย อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะต้องระมัดระวังสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ อ๋อไพ่ที่ Hermit ไพ่ที่ดีตรงที่ว่าไพ่ Hermit เนี่ยหมายถึงว่าไพ่ของการเรียนต่อได้ด้วยนะครับ ศึกษาต่อได้เช่นกัน หรือเรียนรู้เอาประสบการณ์กับในเรื่องของการต่อยอดในเรื่องของการงานก็ได้ เพราะว่าไพ่ Nine of Wands เกิดขึ้นคือไพ่การงาน การงานของตัวคุณอาจจะเร่งรีบหรือรีบร้อนกับในเรื่องของการงานมากเกินไป อาจจะต้องเหมือนกับใช้ power energy กับการคิดการตัดสินใจที่ค่อนข้างรวดเร็วว่องไว แต่มันอาจจะไม่เสถียรพอ ดังนั้นคุณควรที่จะต้องปล่อยวางกับในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเหมือนกับเร่งรีบเกินไปนะครับ เพื่อที่คุณจะต้องกลับมาเรียนรู้หรือคิดไตร่ตรองตรึกตรองให้ดีก่อนในเรื่องของการตัดสินใจกับในเรื่องของการงาน แต่การงานเนี่ยยังถือว่ามีการเจริญเติบโตแล้วก็ต่อยอดไปในทิศทางที่ดี มีโอกาสประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานมีไพ่ The Sun ด้วย แปลว่าใครที่ออกจากงานเปลี่ยนงานตกงาน มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้งานใหม่นะครับ บางคนอาจจะแบบรู้สึกเหมือนกับว่าการงานไม่โอเค การงานรู้สึกเหมือนกับมีปัญหา หรืออาจจะต้องแบบว่าหยุดนิ่งไป การเงินก็ต้องหมุนอะไรแบบเนี้ย เลยทำให้แบบว่าการงานต้องไปตายอันดับหน้า แปลว่าคุณมีโอกาสจะได้การงานใหม่นะครับ ไพ่ แปดถ้วยแล้วก็ไพ่ The Sun มาบอกว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะได้การงานใหม่ ก็ได้เช่นกันสำหรับใครที่ต้องการมองหาในเรื่องของการต่อยอดในเรื่องของการงานใหม่ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ และยังมีโอกาสที่จะเปลี่ยนงานก็มีโอกาสได้งานใหม่เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าการคิดและการตัดสินใจต้องคิดให้รอบคอบก่อนนะครับ ว่าการงานใหม่ที่เราจะไปอยู่นั้น มีโอกาสที่จะมีการเจริญเติบโตดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับ แต่โดยรวมเนี่ยไพ่บอกว่ามีโอกาสประสบความสำเร็จได้จากไพ่เดอะซันด้วยนะครับ ส่วนการเงินนะครับก็ ราศีกุมลัคนากุม ดาวการเงินก็คือดาวพฤหัสบดี โคจรเป็นเกษตรอยู่ในราศีธนูเป็นภพเรือนลาภะนั่นหมายความว่าคุณมีโอกาสมีโชคมีลาภมีคนคอยสนับสนุนส่งเสริมทำให้ตัวคุณนั้นประสบความสำเร็จในเรื่องของชัยชนะและมีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นปรับตำแหน่งในเรื่องของการงานที่ดีขึ้นด้วยนะครับคุณมีโอกาสที่จะโชว์ศักยภาพมี power energy กับในเรื่องของการงานซึ่งมีการต่อยอดไปในทิศทางที่ดีแต่การเงินของตัวคุณเองนะครับมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินที่ดีด้วยเช่นกันมี Nine of Pentacles เกิดขึ้น ไพ่ Nine of Pentacles คือเก้าเหรียญแปลว่าคุณจะมีความมั่นคงมีโชคมีลาภที่ดีมีโอกาสพัฒนาจนถึงสิบเหรียญเลยทีเดียวนั่นหมายความว่าการเงินของตัวคุณนั้นค่อนข้างไหลสะพัดเลยทีเดียวมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้โชคลาภกับในเรื่องของการเงินที่ดีมีคนมาเสนอการเงินให้กับตัวคุณก็คือหมายถึงว่ามีคนมาเชิญเหมือนกับมาทำชวนทำธุรกิจนะครับหรือมีโอกาสที่จะให้โอกาสกับในเรื่องของการเงินกับตัวคุณจากดาวพฤหัสบดีคือการเงินนั้นโยกหลังลัคนาตำแหน่งลาภะมีโชคมีลาภที่ดีมีความ ในเรื่องของการเงินที่มีประสบความสำเร็จที่ดีมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำมีช่องทางในเรื่องของการหารายได้เพิ่มเติมมากขึ้นสิบเหรียญหมายถึงในลักษณะของอสังหาคุณมีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของอสังหาที่ดีด้วยเช่นกันนะครับและก็มีโอกาสที่จะเจริญเติบโตมีการเงินที่เข้ามาแบบลับๆหรือเข้ามาแบบไม่ทันคาดฝันได้เช่นกันเนื่องจากดาวเสาร์โคจรกุมกับดาวพฤหัสบดีในภพมาจากเรือนวินาศหรือมีโอกาสที่คุณนั้นจะค้าขายกับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือมีโอกาสทำงานกับบริษัทข้ามชาติเปลี่ยนงานไปไปทำงานบริษัทข้ามชาติจะดีนะครับมีโชคมีลาภกับในเรื่องของคนต่างแดนมีโชคมีลาภกับในเรื่องของเอ่อทางไกลมีโชคมีลาภกับในเรื่องของรายได้กับ ต่างจังหวัดก็ได้นะครับหรือลักษณะของสิ่งที่ดีเหล่านี้ก็จะประสบความสำเร็จได้นะครับในเรื่องของการเงินแล้วก็ต่อยอดในทิศทางที่ดีมีการเงินที่มีความมั่นคงมั่งคั่งขึ้นมามากเลยทีเดียวแต่บางคนอาจจะต้องระมัดระวังกับในเรื่องของรายรับรายจ่ายนะครับอาจจะต้องทำ balance ให้ดีก่อนเพราะอาจจะมีรายจ่ายค่อนข้างเยอะนิดนึงจาก เก้าเหรียญแล้วก็สองเหรียญคือแปลว่าใครที่การเงินยังไม่ดีก็ต้องประคับประคองการเงินนิดนึงคุณมีโอกาสที่จะมีการเงินที่ประสบความสำเร็จได้อย่างที่บอกไปแต่คุณก็ต้องใช้ในลักษณะของการทำ balance กับรายรับรายจ่ายให้ดีก่อนแล้วคุณจะประสบความสำเร็จกับในเรื่องของการเงินที่ดีได้ด้วยเช่นกันนะครับ เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์สำหรับชาวราศีกุมภ์กันบ้างนะครับไพ่ใบแรกของตัวคุณได้ไพ่ The Hermit นั่นหมายความว่าความรักความสุขความหวังของคุณนั้นอาจจะต้อง เอ่อมีการหยุดนิ่งเงียบไปสักพักหนึ่งหรืออาจจะมีทุกสิ่งทุกอย่างนั้นอาจจะยังไม่เติมเต็มกับความรู้สึกของตัวคุณเท่าที่ควรไพ่สี่ดาบปรากฏขึ้นกับไพ่ The Hermit คุณอาจจะต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันมากขึ้นหรืออาจจะมีความรักความสุขความหวังที่ยังไม่เติมเต็มกับความรักความสัมพันธ์เท่าที่ควรอาจจะมีความรักที่ต้องหยุดนิ่งหรือความรักที่ต้องห่างไกลกันมีไพ่แปดถ้วยเกิดขึ้นเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณเองนั้นอาจจะมี เหมือนบุคคลที่สามเข้ามาแทรกแซงด้วยนะมี The High Priestess เกิดขึ้นด้วยหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่เป็นมือที่สามเข้าไป เกี่ยวข้องกับ เขาก็ได้เพราะว่าเราอาจจะไม่รู้ว่าเรานั้นตกเป็นรองหรือเราอาจจะมีความรักความสัมพันธ์อยู่ๆเขาก็อาจจะแบบว่ากลับไปคบกับแฟนเก่ากลับไปว่าเราตกเป็นรองซะงั้นเลยถูกไหมครับอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นไปได้ทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นอยู่ห่างไกลกันกับคู่ของคนรักเพศตรงข้ามได้ด้วยเช่นกันมีไพ่ Nine of Pentacles แปลว่าคุณอาจจะต้องอยู่ในที่ของตัวเองนิดนึงถึงการเงินจะดีแต่ความรักความสัมพันธ์อาจจะต้องโดดเดี่ยวสักพักหนึ่งนะครับหรืออาจจะต้องใช้ในเรื่องของการคิดการตัดสินใจ หรืออะไรอย่างสักอย่างหนึ่งช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณนั้นจะดีขึ้นเพราะว่าในช่วงของกลางเดือนสิงหาไปแล้วดาวคู่ครองคนรักนั้นจะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์เป็นเกษตรหมายความว่าความมั่นคงแปลว่าความรักความสุขความหวังของคุณนั้นจะมีเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีใครที่มีความรักความสุขความหวังที่ถูกแบ่งปันหรือถูกแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนไม่ถูก ตอบรับเท่าที่ควรนะครับหรือปัญหาของความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมามันอาจจะต้องใช้ระยะเวลาปล่อยใจให้เป็นอิสระกับความคิดจากไพ่ The Fool ด้วยนะครับแล้วคุณจะมีความรักความสุขความหวังที่อาจจะมาเติมเต็มกับความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณได้อีกครั้งหนึ่งเพราะว่า The Fool เนี่ยเป็นไพ่ที่แบบว่าความรักของคุณอาจจะยังดูไม่จริงจังมากเท่าที่ควรหรืออาจจะต้องดูกันสักระยะเวลาหนึ่งนะครับสำหรับใครที่เป็นคู่ หมายถึงว่าเจอคนใหม่ๆเข้ามาเราก็ต้องดูก่อนว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นยังสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีหรือเปล่าระมัดระวังกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อาจจะเป็นเชิงซ้อนเพราะว่าต่อให้คุณคบกับเขาได้แล้วอ่ะ คุณก็มีโอกาสที่จะมีความรักครั้งเก่าของ ของคนเก่าในอดีตของเขากลับมาทำให้ความรักความสุขความหวังของคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ ทุกอย่างยังคงไม่ ไม่เสถียรต้องไปไปมามากับความรักความสัมพันธ์สักพักหนึ่งนะครับดังนั้นความรักความสัมพันธ์คุณต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันให้มากขึ้นนะครับหยุดนิ่งกับความรักความสัมพันธ์และทุกอย่างอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราจะมาดูไพ่สรุปกันนะครับสำหรับชาวราศีกุมภ์ลัคนากุมภ์ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นเช่นไร ขอไพ่สามใบให้กับชาวราศีกุมนะครับ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ The Magician นะครับตกมา แล้วก็ไพ่สี่เหรียญ ไพ่แปดถ้วยอีกหนึ่ง แสดงว่าความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณมีโอกาสที่จะต้องห่างไกลกันหรือต้องจากลากันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แต่คุณก็ไม่อยากจะจากลานะ ไม่อยากจะ กลับไปหรืออยากจากจากไกลจากเขาสักเท่าไหร่ มีไพ่ Eight of Cups เกิดขึ้น แปลว่ามันอาจจะต้องแบบว่าถูกบังคับให้ชาวราศีกุมลัคนากุมนั้นต้องจบจากลา คืออาจจะไม่ถึงกับจบนะ แต่จากกันหรือต้องลากันในช่วงระยะเวลาหนึ่งเหมือนกัน เพราะมีไพ่แปดถ้วยแปลว่าการ เปลี่ยนแปลงแล้วก็การหยุดนิ่งสุดท้ายก็ต้องมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่ต้องเดินออกไป อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่อาจจะต้องเดินจากไป หรืออาจจะเป็นเขาก็ได้ที่เดินจากคุณไป ต้องมีคนใดคนหนึ่งที่ต้องเดินจากไปแปดถ้วยนะครับ ดังนั้นขึ้นมาถึงสองใบแปลว่ามันการันตีเลยนะครับ ดังนั้นคุณก็อาจจะต้องใช้ในเรื่องของความอดทนตั้งมั่น ถ้าเกิดคุณยังคิดว่าคุณยังอยากจะต้องอยู่กับเขาหรือรอวันที่เขาจะต้องกลับมา หรือเขาอาจจะมีคอมมิตกับตัวคุณ แต่ว่า เออเขาอาจจะยังไม่ทำตาม หรืออาจจะยังทำตามไม่ได้ หรือเขาอาจจะยังเคลียร์ปัญหาอุปสรรคต่างๆอยู่ คุณอาจจะต้องทำได้เพียงแค่รอก่อนเนี่ยจากไพ่ Four of Swords เกิดขึ้น Four of Swords คือการเหมือนกับหยุดนิ่งทุกสิ่งทุกอย่าง เขาอาจจะยังเคลียร์ไม่สำเร็จ หรือว่าเขาอาจจะยังแบบว่า ทุกอย่างยังไม่ไม่เป็นไปในทิศทางที่เราต้องการ เพราะความรักความสุขความหวังของคุณนั้น ยังไงก็มีสำหรับเหมือนกับมือที่สามเข้ามาแทรกแซงหรือความรักความสัมพันธ์ที่ถูกตกเป็นรอง แต่สุดท้ายมีไพ่ The Magician มาแล้ว แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างจบลง และก็แก้ไขสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง หรือมีโอกาสที่เขาจะกลับมาหาตัวคุณ แล้วก็มาสานสัมพันธ์กับตัวคุณได้มากขึ้น มีโอกาสที่คุณจะได้เติมเต็มความรักความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคง แล้วก็เข้มแข็งได้จากสิบเหรียญ แล้วก็ The Magician นะครับ แปลว่าทุกอย่างที่มันไม่ลงตัวจะค่อยๆดีขึ้น แต่คุณต้องเปลี่ยนแปลงนะ คุณถึงจะได้ความรักความสัมพันธ์ที่กลับมาของคู่ครองคนรัก หรือทำตามสัญญาก็ได้เช่นกันมีไพ่ The Sun เกิดขึ้นด้วย ไพ่สามใบนี้แปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีการกลับมา และก็มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ มีโอกาสที่คุณนั้นจะได้เติมเต็ม จากไพ่ The Sun เคลียร์ปัญหาทุกอย่างได้ Magician คือการแก้ไขปัญหาหรือเคลียร์ปัญหานั่นเอง และทุกอย่างจะประสบความสำเร็จนะครับ ในช่วงของเดือนสิงหาในช่วงของประมาณครึ่งเดือนหลังไปแล้ว จากดาวอาทิตย์นั้นโคจรเล็งกับลัคนาของตัวคุณเองนะครับ ก็จะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่มีความมั่นคง แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ แล้วก็แก้ไขปัญหาแล้วก็กลับมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ พยายามปล่อยใจให้ไปอิสระกับความคิด แล้วก็อยู่ในที่ของตัว เองสักพักหนึ่งนะครับ และทุกอย่างจะอาจจะมีเกณฑ์ของการที่จะปรับไปในทิศทางที่ดี ในช่วงของเดือนนี้นะครับ อาจจะมีการติดต่อสานสัมพันธ์กับชาวราศีธาตุไฟได้มากที่สุดก็คือราศีเมษสิงห์ธนู ที่จะมาติดต่อสานสัมพันธ์หรือมีผลกับตัวคุณมากที่สุดเป็นราศีเมษสิงห์ธนูธาตุไฟนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างอายุ เท่ากับตัวคุณหรือวัยกลางคนนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องboopayaด้วยนะครับ ขอบคุณครับ